ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยมาถึงรุ่นเราจะรู้เลยว่าแล้งซ้ำซากท่วมซ้ำซาก ถ้าเสร็จจากหน้านาเขาก็เข้ากรุงเทพไปแล้วไม่ไปไม่ได้เพราะลูกก็มีให้ตากับยายเลี้ยงหลานพ่อกับแม่ก็ไปหางานทำมันก็เกิดปัญหาที่จะทำให้วัยทำงานต้องออกไปทำงานต่างถิ่นมันใช่เหรอมันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอที่เราจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ มีคนสบประมาทว่าจะไปทำทำไมทำให้มันเหนื่อยทำไมผู้ใหญ่บ้านก็ตายหลายคนแล้วคุณจะไปทำทำไมคุณตัวแค่เนี้ยภาษาอีหนุ่ยเนี่ยสีเฮ็ดใดบ่เนี่ย แม่ไม่เคยคิดว่าแม่จะทำคนเดียวสำเร็จแต่ในเมื่อเรามีปากมีความคิดมีคนรู้จักเราเอาตรงจุดนี้ดึงมาใช้ เราไม่ได้มีตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอะไรอยู่ในชุมชนเป็นแค่ประธานสตรีหมู่บ้านแล้วก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านเฉยๆแล้วทำยังไงเราถึงจะสามารถสร้างอย่างอื่นทำอย่างอื่นได้ จุดสำคัญเลยคือต้องมีน้ำเนี่ยถ้ามีน้ำแล้วมันจะสามารถมีอยู่มีกินได้ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างบอกเลยว่าถ้ามีน้ำนี่อยู่ได้ เราคิดแล้วทีเนี้ยจะแก้เรื่องน้ำเนี่ยเราจะไปเริ่มตรงจุดไหนเดือนนี้นะเขาจะมีดูชุมชนที่เขาประสบผลสำเร็จแล้วนะแม่ก็ไปคืออยากรู้ว่าเขาทำยังไงเพื่อที่จะนำสิ่งที่จะมาพัฒนาในชุมชนเราให้ได้ไปเห็นการแก้ปัญหาเรื่องน้ำของชุมชนอื่นทำไมเขาทำได้ทำไมเราไม่ลองทำดู
พาเฮ็ดฝายพาขุดลอกฮ่องพาเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่มีความสามารถเชื่อมไปกับหน่วยงานที่เพิ่นมีงบประมาณน่ะแม่จ้ะที่เป็นบ่ว่าสิเป็น SCG เป็นองค์กรน้ำชุมชนเฮาเนาะอุทกภัทรอีหยังสิแม่ค่ะเพิ่นก็ประสานมาเพิ่นสามารถดึงงบประมาณเข้ามาในชุมชนเฮาได้เพิ่นเก่งนะคะ
แต่ก่อนมันสิเป็นไปบ่ได้นะครับพื้นที่มันโล่งไปหมดแต่สิเอาน้ำมาไว้หม้องใดนะแล้วบัดนี้คุมื้อนี้มันเป็นไปได้แล้ว
รอดค่ะตอนนี้ตะกี้อยู่บ่รอดถ้าบ่มีเงินแม่นสิเป็นโควิดหรือว่าจังได้กักตัวอยู่เป็นเดือนเฮาก็อยู่ได้เพราะว่าหนึ่งเฮามีน้ำเฮามีความรู้เฮามีผักนางอ่างหญ้าในครัวเรือนเฮาแปรรูปอาหารกินได้ไหม
มีน้ำแล้วก็ปลูกได้ทั้งปี ได้กินได้ขาย ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาภูมิใจมากๆเลยที่เราสามารถทำได้ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ทำเพื่อลูกหลานเรามีอยู่มีกินเนี่ยจากบางครั้งที่เขาด่าเรา แต่มาถึงวันนี้เขามีรอยยิ้มกลับคืนมาให้กับเราเนี่ย มันก็ดีใจแล้วน่ะ แม่เกิดมาชาตินี้คุ้มแล้วว่าเราทำจริง เราไม่ได้แค่พูด เป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถทำได้ค่ะทำได้ทุกอย่างเลย เรื่องการพัฒนาแม่คิดว่ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะทำพัฒนาได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน มันอยู่ที่ใจของคนที่จะทำแค่นั้น